โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติบาปตดามัทุบัน วันที่ 13 เดือน 12 ปี 2022 สาระ ลูกๆที่แสนหวาน เทศกาลวันเกิดของชีวา คือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลูกทั้งหมดต้องเฉลิมฉลองด้วยความโอฬารตระการตาอย่างมาก ที่ทั้งโลกจะสามารถรู้ถึงการอวตารของพ่อ คำถาม ลูกๆไม่ควรจะเกียจคร้านเกี่ยวกับสิ่งใด หากมีความเกียจคร้าน อะไรคือเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ คำตอบ ลูกต้องไม่มีความเกียจคร้านแม้น้อยนิดที่สุดในการศึกษาเล่าเรียน หรือในโยคะ อย่างไรก็ตาม ลูกบางคนคิดว่า ไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ ไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นราชา และดังนั้นพวกเขาจึงเกียจคร้าน พวกเขาไม่ได้ให้ความใส่ใจต่อการศึกษาเล่าเรียน ขณะที่ผู้ที่มีความรักสำหรับพ่ออย่างเต็มที่จะศึกษาอย่างถูกต้องแม่นยำ พวกเขาไม่สามารถเกียจคร้านได้ คำถาม เหตุใด สภาพของลูกบางคนจึงขึ้นลง ขณะที่พวกเขากำลังเคลื่อนไป คำตอบ เพราะพวกเขาลืมพ่อและกลับมามีสำนึกที่เป็นร่าง เนื่องจากสำนึกของความเป็นร่าง พวกเขาจึงสร้างความทุกข์ระทมอย่างมาก ให้แก่กันและกัน จากพฤติกรรมของพวกเขาที่พวกเขาไม่ได้กำลังจะกลายเป็นเทพ พวกเขาตกภายใต้อิทธิพลของตัณหาราคะและความโกรธ สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำระลึกถึง 1. กลายเป็นผู้ช่วยของพ่อและสร้างวิธีการที่จะให้คำแนะนำของพ่อ ไตร่ตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ รักษาความซาบซึ้งของความรู้ไว้ 2. ละทิ้งสำนึกของความเป็นร่าง และกลับมามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ อย่าได้รับการรับใช้จากผู้อื่น อย่าได้แข่งขันกับแม่และพ่อ ให้กลับมาทัดเทียมกับท่าน พร ขอให้ลูกมีความรักต่อพระเจ้า และด้วยพลังแห่งความรักนั้นกลับมาเป็นอิสระจากการทำงานหนัก พลังแห่งความรักทำให้งานที่ยากนั้นง่าย ที่ใดมีความรักที่นั่นไม่มีงานหนัก การทำงานหนักกลายเป็นรูปของความบันเทิง ดวงวิญญาณผู้ที่ถูกผูกไว้ในบ่วงพันธะที่หลากหลาย ต้องทำงานหนัก แต่ดวงวิญญาณผู้ที่รักพระเจ้า จะกลับมาเป็นอิสระจากการทำงานหนักได้อย่างง่ายดาย ให้พรของความรักนี้อยู่ในสำนึกรู้ของลูกอย่างต่อเนื่อง และแล้วไม่ว่าสถานการณ์จะใหญ่แค่ไหน ด้วยความรัก สถานการณ์ที่ใหญ่เท่าภูเขา จะถูกเปลี่ยนไปและกลับมาเบาสบายเหมือนน้ำ คติพจน์ การเป็นอิสระจากอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง และการทำให้ผู้อื่นเป็นอิสระ คืองานรับใช้ที่แท้จริง โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมุลีวันนี้ วันที่ 13 เดือน 12 ปี 2022 เป้าหมายของวันนี้ อบาปรารถนาที่จะทำให้เรานั้นขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งความรัก ทำให้ความรักกลายเป็นพร ที่จะคงอยู่ในสำนึกรู้ของเราอยู่เสมอ ถึงความรักของพระเจ้า ความรับผิดชอบที่เราต้องมีต่อความรักของท่าน และนี่เองเราจึงหลอมรวม เป็นหนึ่งเดียว กับสภาวะของท่าน ที่เราเป็นเช่นเดียวกัน และนำสภาวะ นำวิธีการของท่าน ไปใช้ในแต่ละขณะ ในละคร ที่กลายเป็นละครที่ถูกสร้างใหม่ ทุกการกระทำของเรา มีการสร้างใหม่ในสำนึกของพระเจ้าและเป็นไปเพื่อการให้ประโยชน์ ในสำนึกที่เรานั้น เชื่อมต่อ กับพลังที่ศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล ผู้สร้าง และเคลื่อนไปอย่างเป็นเครื่องมือในโลก ที่มีขีดจำกัดนี้ และให้อย่างไม่มีขีดจำกัด และเมื่อเราเป็นของท่าน ทุกสิ่งเราเคลื่อนไปในสำนึกของการเป็นเครื่องมือ ความรับผิดชอบทั้งหมดนั้นเป็นของบาบา เพราะเป็นงานของท่าน และเรา ก็เป็น เพียงผู้รับใช้ผู้ดูแลผลประโยชน์ เคลื่อนไปตามสั่ง ตามความรู้สึกที่บาบาส่งให้กับเรา เบาสบาย อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสภาพ นิ่ง ว่าง เป็นกลาง สมดุล บริสุทธิ์ ที่เราจะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง เห็นทุกสิ่งจากระยะไกล เช่นเหยี่ยว ที่เหินอยู่กลางอากาศ พร้อมจะจัดการทุกอย่างอย่างทรงพลัง และทุกการกระทำของเรานั้น พลังทั้งหมดจึงให้ความร่วมมืออย่างไม่มีขีดจำกัด พลังของความบริสุทธิ์และปัญญาของพระเจ้าที่หลอมรวมอยู่ในสภาวะของเรา สภาวะที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ปัญญา อำนาจในการปกครองตนเอง พร้อมที่จะเคลื่อนไปอย่างมีศิลปะวิธี โยกยุก ยุกตียุก ยืดหยุ่นปรับตัว เพื่อให้ประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าสถานการณ์ใดเกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหน จะเป็นราวกับเป็นภูเขา แต่สำหรับความรู้สึกของเรา มันเบาเช่นเดียวกันกับน้ำ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ใหญ่ ราวกับภูเขา แต่ความรู้สึกของเรา นั้นเบา ราวกับเป็นน้ำ เพราะมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของบาบา มันจึงปลดตนเองจากบ่วงพันธะ ปลดตนเองจากการแบกภาระ กลายเป็นบิน ยากจึงง่าย หนักจึงเบา และกลายเป็นความบันเทิง สนุกสนาน กับการท้าทาย การเรียนรู้ ได้รับสิ่งใหม่ๆเสมอ เพราะในสภาพที่เราหลอมรวมอยู่กับท่าน เราจะเห็นทุกสิ่ง ด้านมืด และด้านสว่าง เราจึงเฝ้าแต่เก็บเกี่ยว เรียนรู้ สร้างโอกาสในทุกขณะที่เข้าใจ และนี่เอง สภาวะนี้ เราจึงไปอยู่เหนือปัญหาอุปสรรค ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากบาปและความไม่บริสุทธิ์ ถูกสร้างขึ้นมาจากความไม่รู้ และเมื่อเราอยู่เหนือได้ เราใช้ปัญญาของพระเจ้า และมีความบริสุทธิ์หลอมรวมอยู่กับท่าน ในการดำเนินชีวิตได้จริง มีประสบการณ์ของสิ่งนั้น ผู้อื่นก็จะลอกเลียน ซึมซับและกลายเป็นเช่นเดียวกันกับเรา กลายเป็นโดยที่ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องมีความรู้ เพราะเรานั้นโชว์ ผล ของความรู้ ผ่านการดำเนินชีวิต ที่เขาสามารถซึมซับลอกเลียนโดยอัตโนมัติ และนี่คืองานรับใช้ที่แท้จริง งานรับใช้ที่เรานั้นกลายเป็นตัวของความรู้ มิได้อยู่แค่เพียงทฤษฎี แต่ทฤษฎีเหล่านั้นมีผลปรากฏ เป็นเชิงประจักษ์ ในความคิดคำพูดการกระทำความรู้สึกของเรา ที่กลายเป็นออร่า กลายเป็นพลังงาน ที่ทุกคนจะสัมผัสได้ โดยที่เราไม่ต้องพูดแม้เพียงคำเดียว เมื่อเรากลายเป็นตัวของความรัก และเป็นคู่รักเดียวของพระเจ้า และหลอมรวมอยู่กับท่านเสมออย่างเป็นธรรมชาติ เราจึงกลายเป็นเครื่องมือในการให้ประโยชน์กับทั้งหมด กับทุกพลังงาน พลังงานชีวิตและวัตถุธาตุ เราจึง กลายเป็นที่รักของทุกดวงวิญญาณเช่นเดียวกับพระเจ้า นี่คือเครื่องมือ ของการให้ที่ไร้ขีดจำกัด กลายเป็นผู้ให้ที่ไร้เดียงสา เพราะไม่มีคำว่าของฉัน ไม่มีสำนึกที่เป็นร่าง การปนเปื้อน อยู่ในงานรับใช้ เป็นการให้ ที่ไม่คาดหวังสิ่งใด ให้ โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน แต่เห็นกับประโยชน์ส่วน ของผู้อื่นเป็นหลัก ทำให้ความต้องการของทุกดวงวิญญาณเป็นศูนย์กลาง ที่เรานั้นพร้อมยอมรับปรับตัวเพื่อรับใช้ตามความต้องการของเขา ตามละคร อันนี้คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของวันนี้ ที่เราจะไปอยู่เหนือทุกสิ่ง และกลายเป็นเครื่องมือรับใช้ที่แท้จริง บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์และปัญญา และวันนี้บาบาถึงให้เรานั้น ใช้วันชิปราตรี วันเกิดของชีวา วันเกิด ของพ่อ ฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อทำให้ผู้คนนั้นเข้ามารู้จักพ่อ และทำให้พวกเขา ได้รู้จัก ตัวของเขาเอง ว่าเมื่อเขากลับมาเป็นเช่นพ่อ ด้วยความรู้ที่พ่อมาให้ เขาจะกลายเป็นผู้ที่สร้างโลกใหม่อย่างไร สารของพ่อที่มาในโลก เพื่อปลดปล่อยทุกคน จะต้องถึงทุกบ้าน ผู้ที่แอบแฝงอยู่ในศาสนาทั้งหลาย ผู้ที่ยังไม่รู้ ผู้ที่ยังติดกับ เขาก็จะกลับมาเพื่อรับความรู้นี้อีกครั้ง ผู้ที่เคยได้รับความรู้ ก็จะมาเพื่อจะรู้ แต่เมื่อเราทำในสำนึกของพระเจ้า ความปรารถนาดี ความรักที่บริสุทธิ์ เขาก็จะมาเป็น สายใย เป็นไมโครโฟน ถึงเขาจะไม่ได้ ศึกษาและปฏิบัติ แต่มิตรภาพ นั้นเชื่อมโยงกันไว้ และเขา ก็จะเป็นพลังงานสนับสนุนงานของพระเจ้า ถึงแม้เขาจะไม่ใช่บรามิน แต่เขาคือลูกของบาบา ครอบครัวพี่น้องทางจิต ที่เราต้องรับใช้เขาอยู่ดี ไม่วันนี้ก็วันหน้า เพราะฉะนั้น ใช้เป็นหลักการไปเลย ทุกคน ทุกดวงวิญญาณ ที่อยู่เบื้องหน้าฉัน บาบาส่งมา เพื่อให้ฉันได้รับใช้ รับใช้อย่างไร ก็ต้องฟังสัญญาณจากบาบา บนฐานของความเงียบ นิ่ง วาง ที่เรานั้นใส่ใจมั่นคง อยู่กับสภาวะนี้เสมอ เราจะทำงานนี้ได้ เมื่อเราใส่ใจต่อการศึกษาเล่าเรียน ทบทวนไตร่ตรอง นำมาใช้ทดลอง ฝึกฝนกับชีวิตจริง ที่เราจะเข้าใจมากขึ้น กลายเป็นผู้ที่รู้แจ้ง และมีการกระทำที่รอบรู้ สามารถที่จะ ยอมรับปรับตัวไปตามความเข้าใจ เพื่องานรับใช้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่มีความรักต่อบาบา ที่มาจากความเข้าใจท่านอย่างแท้จริง ก็จะใส่ใจ ต่อการที่จะทำให้ผู้คนนั้นได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า เช่นเดียวกันกับเขา เขาจะทำทุกทาง เพื่อทำให้ผู้คนทั้งหลาย ได้สัมผัส กับพลังของพระเจ้า แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรับผิดชอบต่อความรัก เขาเพียงแต่รู้สึกว่าเขารักพระเจ้า แต่เขาไม่ได้รับผิดชอบ เมื่อเขาไม่ได้รับผิดชอบต่อความรักของพระเจ้า เขาก็จะรับผิดชอบ ต่อการทำตามปีศาจ ความรักของปีศาจจะมีอิทธิพลเหนือเขา ความเคยชินเก่าๆ สำนึกของความเป็นร่าง จึงนำมา ซึ่งบาป และความไม่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เดิม 63 ชาติเกิดเราก็มีอยู่มากพออยู่แล้ว และเมื่อเราเข้ามาสู่ชีวิตบรามิน เราไม่เข้าถึงความรู้ เราไม่ได้เรียนแบบพ่อบามา เราก็ยังคง up and down อยู่กับสภาพที่ขึ้นลง ในสำนึกที่เป็นร่าง ยังติดกับอยู่กับความไม่รู้ ทั้งที่อยู่ กับสัจจะ แต่ใช้สัจจะไปในทิศทาง ที่เอาประโยชน์ ทิศทาง ที่เป็นแค่ทาง ไม่ใช่เป้าหมาย ใช้สัจจะ เพื่อค้ำยัน ไม่ใช่สร้าง เส้นทางของการเดินทาง พึ่งพิงชั่วคราว และนี่เอง เขาจึงเฝ้าแต่สร้างความทุกข์ ให้กับตนและคนอื่นเสมอ ความโกรธ ตัณหาราคะ ความผูกพันยึดมั่น ก็เข้ามาครอบงำ แทนที่จะจดจำพ่อหลอมรวมอยู่กับท่าน และใช้วิธีการของท่าน ที่ได้ศึกษาที่เราได้เข้าใจ ก็กลายเป็น เชื่อมโยงกับนิสัยเก่า และมีการกระทำ แต่ในรูปแบบ ที่คิดว่าตนเองเข้าใจ เราจะมีพฤติกรรมที่ประณามพ่อ ทำให้ทะเบียนประวัติของตนเองเสียหาย แทนที่จะกลายเป็นลูกที่มีค่ารู้คิด แต่กลับ มีชีวิตเพื่อที่จะประณามบาบา เราไม่ได้เข้าใจ ว่าผลของการศึกษาคืองานรับใช้ เป้าหมายของเราคืองานรับใช้ ถ้าความใส่ใจของเรา ไม่ถึงเป้า เราก็จะกลายเป็นปวงประชา หรือบางคน ไม่ได้มีสำนึกเป็นดวงวิญญาณเลย ก็จะไม่ได้แม้ปวงประชา เพราะเขาจะไม่สามารถเข้าไปสู่ช่วงเวลาของยุคทองและยุคเงินเลย โลกใหม่ของสวรรค์ถูกสร้างจากสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ ถ้าเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น เราก็เป็นเครื่องมือของบาบาสร้างสวรรค์ไม่ได้ สำนึกของความเป็นร่างสร้างสวรรค์ไม่ได้ แต่เราก็ได้รับรางวัลนะ จากความรัก เราก็จะเข้าไปสู่ ช่วงเวลาของยุคทองแดง ที่เราจะได้อยู่ใน แง่มุมของความเลื่อมใสศรัทธา แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราใส่ใจ เพียรพยายามอย่างถูกต้อง เราจะกลายเป็นลูกประคำแห่งชัยชนะ มีอำนาจปกครองตนเองในลานี้ ประกาศสิทธิ์ต่อการปกครองโลกสำหรับอนาคต แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกศูนย์ ไม่ใช่ ทุกผู้นำ จะเป็นเช่นเดียวกัน หรือจะทำงานรับใช้ในลักษณะเดียวกัน บ้าง ก็มีความเพียรพยายามอย่างดี บ้าง ก็มีสำนึกที่เป็นร่าง และรอคอยวันตายจากปากของพระเจ้า ก็นี่ก็คือ ความต่าง ที่เราแต่ละคน ต้องพิจารณาทบทวนตนเอง ว่าเรานั้นอยู่ กับใคร เราเป็นของใคร เราเชื่อมโยงกับพี่น้องสิ่งสร้าง หรือเชื่อมโยงกับผู้สร้าง เราได้เข้าใจตกภายใต้อิทธิพลของสัจจะและความบริสุทธิ์ หรือไม่เข้าใจและตกภายใต้อิทธิพล ของผู้คน พี่น้อง สิ่งสร้าง ซีเนียร์ จูเนียร์ หรือผู้คนที่ทรงอิทธิพลในโลก กลับมาตรวจสอบตนเอง เรายืนอยู่ในจุดไหน เราเป็นของใคร เราศรัทธาในตนเองแค่ไหน เพราะเมื่อไหร่ที่มีศรัทธาในตนเอง เคารพตนเอง จากการทำตามสีหมัด จากการบรรลุถึงคำสัญญา และทำให้คำสัญญานั้นมั่นคงด้วยการนำวิธีการของพระเจ้ามาใช้ในการเดินทางในการกระทำ เราจึงสัมผัสกับความสุข ความรักที่มีต่อตนเอง ความเคารพ ความภาคภูมิใจ และนี่เองจึงเป็นไปเพื่อการสร้างสวรรค์ เป็นไปเพื่องานรับใช้ที่บริสุทธิ์ เมื่อเราอิ่มเต็ม เราจะพอใจกับทุกสิ่งที่เราเป็น ไม่แข่งขันกับใคร แต่ไม่ว่าใครจะเป็นเช่นใด ฉันจะเป็นเช่นพ่อและแม่ ฉันเข้าใจทุกคน เห็นอกเห็นใจ มีความปรารถนาดี ที่แต่ละคนจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาของเขา แต่เป้าหมายของฉัน คือเป็นเช่นเดียวกัน กับพ่อบามาและแม่มามา เราจึงใส่ใจอย่างเต็มที่ที่จะมีความรับผิดชอบต่อความรัก ที่ท่านมีต่อเรา ดังนั้น วันเกิด ของพ่อ จึงได้รับการเฉลิมฉลองที่แท้จริง ที่ลูกนั้นจะกลายเป็นเช่นท่าน และกลายเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เกิดโลกใหม่ เป็นไปเพื่อคุณประโยชน์ของทั้งหมด กับทุกคนทุกคนแห่ง ทั้งโลกและจักรวาล งานฉลอง จึงไม่ใช่แค่ฉลอง แต่งานฉลอง มันคือความรู้สึกที่เราได้รับทุกสิ่ง ล้นเหลือ ที่เรานั้นจะแบ่งปัน ทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับเช่นเดียวกัน และวันนี้ วันชิปราตรี คือวันที่พ่อได้ถูกเปิดเผย มันจึงไม่ใช่แค่ ประกาศว่านี่คือวันชิปราตรี แต่พ่อ ได้ถูกเปิดเผยผ่านชีวิตของลูก ถึงแม้ เราจะมีแผ่นพับ แผ่นแทรก ลงหนังสือพิมพ์ นำภาพหลักต่างๆของความรู้ มาสู่การประชาสัมพันธ์ อธิบาย กระจายข้อมูลออกไป เพื่อทำให้ผู้คนนั้นเห็น ถึงความแตกต่างของความรู้และความเลื่อมใสศรัทธา จะตีพิมพ์ได้กี่ภาษา แต่ทั้งหมดนั้น ก็เป็นเพียง สิ่งประกอบ แต่ความเป็นจริง สภาวะของเราต่างหากล่ะ ที่ได้ส่งไปกระทบหัวใจของเขา กลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะปลุกเรียกทุกคน ถ้าเป็นเพียงแค่ เปิดเผย ในสิ่งที่เป็นกายภาพ จะไม่มีวันนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพของเราเป็น เรารู้สึกถึงสภาวะนั้น บาบา จะถูกเปิดเผยในทุกแง่มุม และแผ่นภาพหนังสือพิมพ์ ข้อมูลเหล่านั้น จึงเป็นตัวกลางที่จะดึงพวกเขา เข้ามาสู่ตักของพ่อ เขาจะเข้ามาเพื่อรับมรดก อย่างไม่มีขีดจำกัด มรดกที่ถูกปลุกเรียกทันทีผ่านประสบการณ์ ของลูกๆที่ได้กลายเป็นตัวอย่าง ของผู้ที่หลุดพ้นจากบาป และความไม่บริสุทธิ์ ที่มีสภาวะของความนิ่งว่างสมดุลเป็นกลางเบาสบาย เต็มเปี่ยมด้วยทุกคุณธรรม มีการกระทำที่ให้ประโยชน์เสมอ เมตตาปรารถนาดี มีความรู้สึกที่บริสุทธิ์ แล้วนี่คือตัวแทนของพระเจ้า ขณะที่เราใช้ชีวิตนี้ นี่คือสถานี ที่ผู้คนจะเห็นบุคลิกภาพของพระเจ้า ผ่านชีวิตของเรา นี่คือนิทรรศการเคลื่อนที่ ที่ผู้คนจะเห็น ชีวิตของการศึกษาราชาโยคะในเชิงปฏิบัติ เราจะอธิบายทุกสิ่งด้วยความซาบซึ้ง บอกทุกคนอย่างรู้ค่าถึงประสบการณ์ของชีวิตที่ผ่านมาที่บาบานั้นเฝ้าแต่ปั้นแต่งเราในรูปแบบชีวิตของเรา ตามบทบาทของเรา ที่เรานั้นจะบอกกับพวกเขาทุกคนว่า เข้ามาเถิด เข้ามาเพื่อเป็นของท่าน และทุกคนก็จะได้รับการปั้นแต่งในรูปแบบที่พิเศษสุดเดียวกัน และทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์ ตามความปรารถนา ตามความต้องการของเขา ที่จะไม่มีใครมา พร่ำบ่นอีกต่อไป ว่าเรานั้นไม่ได้บอกกับเขา และนี่คือวิธีการให้สารแก่ทุกบ้าน ให้สารกับทุกดวงวิญญาณ ตามละคร โดยไม่มีคำว่าของฉัน เป็นเครื่องมือของท่าน ที่พระเจ้าจะทำงานผ่าน ความรู้สึก ผ่านสภาวะพลังงานของเรา ขณะที่เรานั้นหลอมรวมอยู่กับท่าน อยู่บนบัลลังก์หัวใจ เฝ้าที่จะเคลื่อนไปอย่างรู้ค่า ขอบคุณ และนำทุกสิ่งมาใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเอง เฝ้าที่จะไต่เต้าพัฒนา เพื่อกลับมามีคุณค่า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มศักยภาพของงานรับใช้มากขึ้นไปในแต่ละขณะ ในทุกลมหายใจโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มั่นคงอยู่ในจุดที่ถูกต้อง สภาวะที่บริสุทธิ์ มีการกระทำที่ให้ประโยชน์ในสำนึกของพระเจ้า เลียนแบบพ่อบามา เราจึงเฝ้าแต่เคลื่อนไป เพื่อรายได้หลายพันล้านเท่า บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ และให้ประโยชน์เสมอ เดินไปบนดอกบัว โอม ชานติ และวันนี้ที่บาบาต้องการให้เราฝึกฝน สิ่งที่เราต้องตระหนัก คือกลายเป็นผู้ช่วยของพ่อ และสร้างวิธีการที่จะให้คำแนะนำของท่าน ไตร่ตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ รักษาความซาบซึ้งของความรู้ไว้ ความซาบซึ้งจะเกิดได้ เมื่อเราเข้าใจ ความเข้าใจมีมากแค่ไหน การกระทำของเราก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราเข้าใจ และเมื่อมีประสบการณ์จากการกระทำ เราก็จะกลายเป็นเครื่องมือของพ่อที่แท้จริง ที่จะเป็นผู้ช่วย และนำวิธีการของท่านมาใช้เพื่อดึงลูกๆของท่าน กลับมาสู่ตักของท่าน และรับใช้ทั้งโลกอย่างไม่มีขีดจำกัด และสิ่งที่เราต้องทิ้งคือสำนึกที่เป็นร่าง เพียงเมื่อเราตระหนักถึงสำนึกที่เป็นร่าง เราก็จะปลุกเรียกสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ เมื่อเรานั้นคือผู้รับใช้ของพระเจ้า ก็อย่าได้ ขอรับการรับใช้จากผู้อื่น เพราะนั่นไม่ใช่สันสกาของผู้ให้ และเราก็จะ ไม่แข่งขันกับพ่อและแม่ หรือใครก็ตาม เพราะบาบานั้นจะเปลี่ยน จากสภาพที่เราต้องแข่งขันต่อสู้รบรา แต่กลายเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ ต่อการกลับมาทัดเทียมท่าน ทัดเทียมกับบาบา ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ มีสำนึก เช่นใด เราก็เข้าไปสู่สภาวะเช่นเดียวกัน และนี่คือความเพียรพยายามของเราในวันนี้ ที่เราจะมีทุกการกระทำที่เคลื่อนไปในสำนึก ของพระเจ้า มีความรับผิดชอบในทุกการกระทำ เพื่อตอบแทนความรักของท่าน จึงมีการกระทำมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ทุกความสัมพันธ์ทุกการกระทำ จึง double life กลายเป็นโชครายได้ งานรับใช้ที่แท้จริง โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก ที่ทำให้ฉัน รักท่าน เป็นของกันและกัน และเพียงเท่านี้ ฉันจึงสามารถโอบกอดทุกคนไว้ ไม่ว่าเขาจะเป็นเช่นใด เขาก็ยังคงเป็นที่รัก เป็นเครื่องมือที่ฉันจะให้ ยังไม่มีขีดจำกัด ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น เพื่อที่ฉันจะเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน เป็นเหมือนกัน เครื่องมือของการเปลี่ยนแปลงโลก จากพื้นฐาน ของการเปลี่ยนตนเอง ขอบคุณบาบาที่น่ารัก ที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ